วันนี้นะครับบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วย บรรยากาศที่อบอวลไปทั้งเสียงดนตรี แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับนะเมื่อไหร่เรานึกถึงสวนเราถึงความชุ่มชื่นที่สุดวันนี้เป็นดนตรีจากเยาวชนของเรา วันนี้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้สนับสนุนให้อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้แสดงดนตรีอวเทิดพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดนตรีในสวนนะครับ เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขและก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับของความเป็นสวนที่มีความชุ่มชื่น แล้วก็มีเรื่องของศิลปะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับเป็นการสร้างพลังให้เยาวชนคนไทยเรียนรู้เรื่องศาสตร์และศิลป์และก็เห็นสุนทรียภาพของบรรเลงเพลงของพ่อไปพร้อมๆกันขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงอวขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี มุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และจักสนองพระราชประสงค์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าของปวงประชาราษฎร์ทั่วแผ่นดินไทยสืบไป ในโอกาสวันสำคัญวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติต่ออัครศิลปิน ขอเชิญชวนปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันร้องเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และเพลงใกล้รุ่ง เพลงพระราชนิพนธ์พร้อมกันทั่วประเทศณ บัดนี้ค่ะ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล เธอทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย
ขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิชรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ขึ้นรับมอบช่อดอกไม้นะคะ จากท่านรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้ผม และน้องๆนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมงานดนตรีในสวนอวบรรเลงเพลงของพ่อครับซึ่งจัดมา สี่ ปีแล้วนะครับโดยมีการหมุนเวียนเจ้าภาพสถานที่ไปเรื่อยๆโดยเนื้อหาของกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการเชิญชวนน้องๆจากสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับมาร่วมกันบรรเลงเพลง เพลงของพ่อเพลงพระราชนิพนธ์เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีเพลงที่ได้รับความนิยมอื่นๆทั่วไปนะครับตามสมัยนิยมซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ทางอวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศนะครับปีนี้ หกสิบเจ็ด จังหวัดกระจายกันไปทั่วประเทศเลยเพราะว่าเรามีสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยทั้งในระดับของทปอราชภัฏราชมงคลและสถาบันการศึกษาเอกชนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศไปหมดทางอวก็เชิญชวนผู้บริหารการศึกษาเชิญน้องๆมาร่วมกิจกรรมนี้กันเป็นประจำทุกปีครับในช่วงเวลาวันดีๆวันมงคลแบบนี้ครับ
ครับผมแล้วนอกจากการแสดงดนตรีแล้วเนี่ยบรรยากาศในงานมีอะไรให้เราได้ดูบ้างครับอาจารย์
ครับ ในปีนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางจุฬา มาจัดที่อุทยานร้อยปีของจุฬานะครับนอกเหนือจากดนตรีอันนี้มีอยู่แล้วนะครับเป็นเวลา สาม วันเต็มเลยก็คือวันที่ ห้า หก เจ็ด นะครับก็มีการแสดงดนตรีวันละประมาณ สาม วงนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่อุทยานร้อยปีนี้ก็จะมีนิทรรศการเทิดพระเกียรติในแง่มุมต่างๆนะครับซึ่งทางหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงอวซึ่งมีอยู่หลายหน่วยงานนะครับก็นำผลงานต่างๆพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆของพระองค์ท่านมานำเสนอเป็นมุมเหมือนเป็น short brief สั้นๆนะครับแบบฉบับย่อให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้ได้เห็นนะครับรวมน้องๆเด็กๆเยาวชนต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นบูธอาหารนะครับเพื่อเลี้ยงแก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ
โอเค อาจารย์คิดว่ากิจกรรมเนี่ยครับมันจะส่งผลดีกับตัวน้องๆนิสิตยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
คือผมว่าเขาน่าจะได้รับความภาคภูมิใจมากนะที่เขามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันของตนเองได้มาร่วมในงานสำคัญในระดับชาตินะครับพร้อมๆกับเพื่อนๆของเขาอีกหลายสิบสถาบันทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งมีพระคุณอเนกอนันต์กับประเทศชาติบ้านเมืองและประสงค์นิกรชาวไทยซึ่งเราทุกคนคงทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วและที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเรื่องของการใช้ ดนตรีเสียงเพลงนะครับพระราชนิพนธ์ซึ่งท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้ให้กับพวกเราอย่างมากมายเนี่ยเป็นสื่อที่มีความสำคัญมากที่จะเชื่อมโยงความเป็นร่วมสมัย จากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่มีไม่มีวันตกยุคเขาก็สามารถส่งทอด ส่งต่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ดีๆเหล่านี้ไปยังรุ่นน้องๆในรุ่นต่อๆไปแล้วก็มีโอกาสได้สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ที่มีการแสดงเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วทั้งจังหวัดของประเทศไทยเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านครับ
ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทำบุญประมาณมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพันแสงเทียนบูชาดับลับไป
วันนี้ก็มาเป็นนักดนตรีนักร้องนะคะแสดงในงานนะคะ ก็ได้เป็นแบบมีกับวง Kasetsart Winds ค่ะ ก็ได้มามีโอกาสได้แบบแสดงดนตรีได้ร้องเพลง แล้วก็ให้ทุกๆท่านได้ฟังกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกันค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเพลงที่ เอามาร้องมาบรรเลงในงานเป็นเพลงอะไรไงบ้างครับ
อ่าก็ ลำดับแรกเลยนะครับ ต้องเป็นเพลงพระราชนิพนธ์แน่นอนครับ แล้วก็จะมีเพลงที่หลาย ๆ คนรู้จักนะครับ เอาใจวัยรุ่นวัยโจ๋กันนะครับ ซึ่งก็มีเพลงอย่างเช่น Stand by Me ใช่ไหมครับ Sway นะครับแล้วก็เพลงไทย
มี แสงเทียนพระราชนิพนธ์ด้วยใช่
แสงเทียนพระราชนิพนธ์ โอเคครับ แล้วก็อีกมากมายเลยครับที่ เราได้มาทำการแสดงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
แล้วในการที่เราได้มาแบบบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆ คือพอตอนร้องแต่ละครั้งอะค่ะบางเพลงที่เป็นเพลงที่หวนคิดถึงเนาะเราเวลาเราร้องเราจะร้องไห้เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราร้องเพลงที่เป็นเกี่ยวกับการหวนคิดถึงมันเป็นอะไรที่ทุกๆคนคิดถึงท่านอยู่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่าเพลงทุกเพลงที่สื่อออกมาบีมก็สื่อออกมาให้ทุกคนได้รู้สึกแบบเดียวกันอย่างที่บีมก็ได้สื่อออกไปแบบให้ทุกคนได้รู้สึกว่าคิดถึงท่านจริงๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของทางอวในครั้งนี้ครับ
ลำดับแรกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเวทีใหญ่โตนะครับ แล้วก็เล่นในสวนที่ ร่มรื่นนะครับ แล้วก็กว้างขวางมีต้นไม้มากมาย สุดท้ายแล้ววันนี้คือ happy มากๆครับผม
ก็จริงๆแล้วงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะที่ให้โอกาสพวกเรานักดนตรีไม่ใช่แค่วงเกษตรศาสตร์วินส์และก็รวมถึงแบบนักดนตรีทุกๆวงทุกวงเลยที่ได้มาในวันนี้ก็เป็นตัวแทนขอบคุณแทนทุกๆคนละกันค่ะที่แบบว่ามีโอกาสได้มาที่นี่แล้วก็อยากให้มีงานแบบนี้แบบเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันเป็นงานที่เอาจริงๆเราก็ได้หวนคำนึงถึงแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งมีโดรนด้วยแบบมีโดรนแบบแสดงภาพด้วยอ่าใส่แบบสำหรับใครที่ไม่ได้มาดูนะคะก็พลาดแล้วอ่าพลาดแล้วฉะนั้นปีหน้ามีอีกแน่นอนอลังการกว่านี้แน่นอนฉะนั้นปีหน้าต้องเจอกันนะคะ
อยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบฉัน ฉันจะฝัน ถึงเธอ
อยากให้ทุกคนโบกมือตามเพลงด้วยกันนะครับผม แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไหร่ ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อ เลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไหร่เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยเท่าไหร่รู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
Sway me, or the dancer may be on the floor, but my eye only see only you. Only you have the magic technique. When we swear I go weak. When we're the sound of violins, long before it's begin. Make me choose, only you know how. Sway me smooth, sway me now.
ฉะนั้นปีหน้ามีแน่นอนเหมือนเดิมนะคะ เราเจอกันแน่นอนกับพวกเราบีมและ
ทีมครับผม
และวงเกษตรศาสตร์วินส์ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ